โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบ Blox Fruits กันอีกแล้วเนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะทำการรีวิวนะครับโมเดลผลปีศาจใหม่เนาะว่าแต่ละผลนะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูโมเดลผลปีศาจใหม่นะครับเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับผลปีศาจผลแรกนะครับ ก็จากผลก่อนหน้านี้มันเป็นผลกิโลใช่ไหม ก่อนหน้านี้มันเป็นผลกิโลครับผมเขาก็เปลี่ยนเอาผลกิโลออกนะครับแล้วก็เอาผลนี้มาแทนนะนั่นก็คือผล rocket นะครับผมหรือผลจรวดนะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่สวยเลยอ่ะพี่คิดว่าจะเป็นรูปแบบจรวดสีแดงๆอ๋อมีไฟด้วยฮะ มีไฟด้วย ผลมันดูตะมุตะมิดีนะครับ <laughs> มีไฟที่ตูดด้วยนะครับอ่ะแล้วมันก็จะมีบินพุ่งขึ้นมาแบบอย่างนี้นะโอเคก็เก็บนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปกันท่านผู้ชมผลต่อไปนะฮะก็จะเป็น ผลนี่นะครับผมผลกังหันนะครับ ผลกังหันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ตาจะเป็นแบบหมุนๆนะมันดูตะมุตะมิดีนะท่านผู้ชม นี่นะครับ อันนี้ผลกังหันเนาะ โอเคก็ไปดูผลต่อไปนะครับ สำหรับผลต่อไปเนาะก็จะเป็นผลนี้ครับผมผลช็อปหรือว่าเป็นผลบาร์กี้นั่นเองนะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ สี่เหลี่ยมขยับได้ขยับไปขยับมาแบบนี้นะครับ เหมือนแบบมันแยกชิ้นส่วนกันอะ ก็ดูน่ารักดีนะครับโอเคก็ผลต่อไปเลยครับ ผลต่อไปก็จะเป็นผลนี้ครับผมผลสปริงนะฮะ ผลสปริงรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้โอ้เด้งด้วย เด้งดึงๆอย่างนี้เลย <laughs> น่ารักอ่ะ เขาทำผลวิสาทออกแบบมาน่ารักเลยนะครับ เด้งดึงๆเลยโอเคเก็บมามาดูผลต่อไปนะผู้ชม ผลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นผลระเบิดนะครับ ผลระเบิดก็รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ อุ้ยสั่นแล้วก็ระเบิดฮะระเบิดคามือเลย มีเสียงวะ ไม่มีเสียงครับผมระเบิดแบบไม่มีเสียงระเบิดแบบเงียบๆนะครับ เท่นะ เอฟเฟกต์ผลปีศาจเขาเท่ดีนะครับ ถึงว่าทำไมอัปเดตนาน อ่านี่ก็เป็นผลระเบิดนะ อ่ะ ต่อไปท่านผู้ชม ต่อจากผลระเบิดนะฮะ ก็จะเป็นผลนี้ครับผม ผลควัน ผล smoke fruit นะฮะ รูปร่างหน้าตาผลปีศาจก็จะประมาณนี้ มันเหมือนก้อนเมฆอยู่นะ อุ้ยแต่มันดูยึกยื้อยึกยื้อไงก็ไม่รู้อะ บวมๆเหมือนลูกโป่ง เหมือนไหมเหมือนลูกโป่งไหม อันนี้นะครับผล smoke ครับ ผล smoke โอเค ก็เก็บครับ ไป เรามาดูผลต่อไปนะผู้ชม ต่อจากผล smoke ก็จะเป็นผลนี้ครับผม ผล spike หรือผลหนามนั่นเอง รูปร่างหน้าตาก็อย่างนี้ฮะ เหมือนปลาปลากระเป้าเลยฮะ เอฟเฟกต์อะไรปะอ๋อ นี่ไง มันเก็บหนามครับผม เก็บหนามลูกตาอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็พ่นหนามออกมา โอ้ตาเรืองแสงด้วย พ่นหนามออกมาแบบนี้นะ คล้ายๆปลาปลากระเป้าเลยอ่ะ นี่ก็จะเป็นผลหนามเนาะ โอเค ก็ต่อจากผลหนามนะครับ เป็นผลอะไร ต่อจากผลหนามก็จะเป็นผลไฟครับผม หรือผล flame fruit นะครับ นี่ โอ้ผลนี้เท่อะ อย่างเท่เลยท่านผู้ชม ใส่หมวกโจรสลัดแล้วก็มีไฟออกมาบนหัวนะครับ อย่างเท่ อย่างเท่ โอ้โห สวยครับ ตะมุตะมิดีครับ โอเค ก็เก็บมา เดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปนะฮะ ต่อจากผลไฟก็จะเป็นผลนี้ครับผม ผล bird ผลนก ผล falcon นะครับ หรือผลเหยี่ยวนั่นเอง โอ้ บินด้วย <laughs> ไม่เหมือนเหยี่ยวเลยอ่ะ เหมือนนกกระจิบนกกระจอกมากกว่านะครับ มันมืดอ่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วมันมืดอ่ะ เดี๋ยวไปรีวิวตรงที่มันมีไฟเนาะ มันมีไฟพี่ก็เห็นตรงจุดเดียวนะครับ ก็คือเกาะเต่า นี่ตรงนี้มีไฟ ตรงนี้สว่างสว่างหน่อย นี่ นี่นะครับ ผลนก โอเค มา ก็ต่อจากผลนกนะครับ จะเป็นผลอะไรมาดูครับ ต่อจากผลนกก็จะเป็นผลนี้ครับผม ผล ice fruit หรือว่าผลน้ำแข็งนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ มีน้ำหยดลงมาด้วยเนาะ น้ำแข็งกำลังละลายนะครับ น่ารักไหม แบบเก่าพี่ว่าแบบเก่าสวยกว่านะ ถ้าแบบเรื่องความสวยนะ แต่แบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบออกแนวคิคุอาโนเนะเนาะ ทำเป็นแบบพวกโมดงโมเดลอะไรขายได้นะครับ อ่ะ ต่อจากผล อ่า ice fruit นะครับผมก็จะเป็นผลทรายนะครับ ผลทรายรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับ อืม มันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์มากกว่า ตรงกลางก็จะเป็นไส้แฮมเบอร์เกอร์ ข้างบนเป็นชีส ข้างล่างเป็นขนมปัง แล้วก็จะมีชีสตรงกลาง <laughs> เยิ้มๆออกมา เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ฮะ ผลทรายฮะ เหมือนไหมท่านผู้ชม นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาผลทรายนะเป็นประมาณนี้ อ่ะ เก็บครับผม มา มาดูผลต่อไปฮะ ต่อจากผลทรายก็จะเป็นผล dark fruit นะ หรือว่าผลมืดนั่นเองครับ อุ้ยเหมือนแมงกะพรุนนะผลเนี้ย เหมือนแมงกะพรุนเลยอ่ะ เขาจำลองไอ้พวก ตัวสัตว์ ไอ้พวกนี้ปะสัตว์โลก มาจำลองมาเป็นผลปีศาจปะ นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะมีหนวดแบบนี้ผลมืดโอเคก็เก็บครับผม อ่ะก็มาดูผลต่อไปฮะ อันนี้นะครับผมผลบุ๊ก ผลบุ๊กหรือผลเกิดใหม่นะครับ นี่ ก็จะเป็นผีแบบนี้ <laughs> เป็นผีเลยท่านผู้ชม เป็นผีน่ารักน่ารักอ่ะในคล้ายๆเรื่องไอเนี่ยอะไรนะ แคสเปอร์อ่ะ ผีน่ารัก นะครับอันนี้ก็จะเป็นผล reverse นะผลเกิดใหม่นะครับ อ่ะเก็บ อ่ะแล้วก็มาดูผลต่อไปนะผู้ชม อันนี้นะครับผล diamond นะหรือว่าผลเพชรนะครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้ นี่วิบวับวิบวับเลย แบบนี้ครับ รูปทรงเป็นเพชรเลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรโดดเด่นนอกจากวิบวับวิบวับเนาะ โอเคเก็บ มาดูผลต่อไปกันท่านผู้ชม ต่อจากผลเพชรนะก็เป็นผลแสงนะครับ ผลแสง ก็จะมีรูปร่างเป็นดาวอย่างนี้นะครับ อุ้ย มีเอฟเฟกต์กระโดดแล้วก็มีดาวหมุนรอบๆตัวนะครับ นี่ฮะกระโดดหมุนตัวบนแขนเลยเหรอ ต้องถือดีๆนะไม่งั้นเดี๋ยวดิ้นหลุดมือนะครับคนอื่นจะหยิบไปได้ โอเค ก็เก็บครับผมมามาดูผลต่อไปนะครับ ต่อจากผลแสงนะก็เป็นผลยางนะครับ ผลยาง อุ้ย ดึงดึงดึง เด้งเกิน เด้งเกินฮะ เด้งเป็นเยลลี่เลย อ่ะก็ มีประมาณนี้สำหรับผลยาง อ่ะก็มาดูผลต่อไปนะผู้ชมต่อจากผลยางก็จะเป็นผลนี้ครับผลบาเรีย นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาผลบาเรียก็คล้ายๆของเก่าอยู่นะ เขาน่าจะแบบนึกอะไรไม่ออกอ่ะ ไอ้สามเส้นตรงนี้ของผลบาเรียก็ยังอยู่นะ แต่จะก็จะมีแบบเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับตรงมุมของผลปีศาจนะตรงนี้นะ โอเค ไปต่อจากผลบาเรียเป็นผลอะไรครับ ต่อจากผลบาเรียก็จะเป็นผลแมกมานะครับ ผลแมกมารูปร่างหน้าตาผลแมกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ โอ้ย มีแมกมาหยดด้วยครับ แล้วถือได้ยังไงไม่ร้อนเหรอ <laughs> นี่นะครับผลแมกมา มันเหมือนผีตาโบอยู่เหมือนกันนะ ย้อยๆอย่างเงี้ย เหมือนผีตาโบอยู่โอเคก็เก็บครับ มามาดูผลต่อไปนะครับ ต่อจากผลแมกมาก็จะเป็นผล นี่ครับผมผลสั่นสะเทือน นี่ครับผลเควกหรือผลสั่นโอ้ยสั่นจริงฮะ สั่นจริงๆ งืดโป๊ะแล้วก็แตกครับ งืดโป๊ะ ก็มีรอยแตกรอบๆผลเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นผลสั่นสะเทือนนะครับผมโมเดลใหม่ อ่ะเก็บ มาดูผลต่อไปครับผม อันนี้ก็จะเป็นผลพระฮะ <laughs> ผลพระนี่ห่มห่มจีวรด้วยเกินไป โอ้ห่มจีวร ก็จะเป็นเออสีเหลืองๆแล้วผมห่มจีวรแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ กงล้อนี่เขาเรียกอะไรกงล้อธรรมจักรเหรอ หมุนอยู่ข้างหลังนะครับ อ่าใช่ไหม ธรรมจักรหรือว่ารูนเวท นี่นะครับ <laughs> ต้องห่มจีวรเนี่ยแหละผลพระเกินไป โอเคก็มาดูผลต่อไปนะครับต่อจากผลพระก็จะเป็นผล love นะครับ ผล love รูปร่างหน้าตาก็แบบนี้ฮะเป็นหัวใจฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะครับ ปิ๊งเป็นรูปหัวใจเนาะ อยากอย่างนี้เลย โอเคก็เก็บนะครับ ปึ๊บ อ่ะต่อจากผล love นะครับผมก็จะเป็นผลได้ครับ ผลได้ผล spider อุ้ย นี่มันเป็นแมงมุมเลยนี่นา แมงมุมเต็มรูปแบบเลยอ่ะ โอ้ สวยสวยสวย อันนี้ดูไม่ตะมุตะมีนะอันนี้ดูน่ากลัว อ่ะเก็บครับผม อ่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นผล นี้ฮะผลใหม่ล่าสุด ผลใหม่ล่าสุด ให้ทายผลอะไรผลซาวนั่นเองฮะนี่ครับผม นี่ผลซาวฮะ มีเสียงไหม ไม่มีฮะ โอ้โห ผลใหม่ฮะใหม่ อันนี้ไปเช่าเข้ามานะ <laughs> ไปเช่าเข้ามาอ่ะ เก็บครับผม อ่ะก็ต่อไปนะผมก็จะเป็นผล phoenix นะฮะ ผล phoenix รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะเป็นนกอ้วน <laughs> พูดถึงนกอ้วนแล้วคิดถึงช่องพี่เอกฮะ นกอ้วนปะเป็นนกไฟอ้วนแล้วก็มีไฟแบบ รอบตัวอย่างนี้นะครับ สวยไหม สวยอยู่นะ ออกแนวการ์ตูนการ์ตูนนะครับ มาต่อจากผล phoenix นะครับผม ก็จะเป็นผลนี้ครับผมผล portal หรือว่าผลไอ้นี่ อะไรนะผลประตูนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีคล้ายๆอะไรเศษอะไรลอยรอบๆเนี่ยแหละครับ ก็ยังมีความคล้ายๆของเดิมอยู่นะตรงที่แบบมันมีมุมๆเนี่ย ตรงมุมที่มันขยับอะครับ เป็นผล portal เนาะ โอเคก็ต่อไปนะครับ ต่อจากผล portal ก็จะเป็นผลนี้ ผลสายฟ้าครับ นี่ครับ อุ้ยดูดุอ่ะผลเนี้ย ดูดุดันดีนะครับ มีสายฟ้ารอบๆด้วย เปียเปียเปียเลย โอเคไป ไปต่อกันที่ผลต่อไปต่อจากผลสายฟ้านะครับผมก็จะเป็นผล เพนนะครับผมหรือว่าผลพาวเก่านั่นเองนะ รูปร่างหน้าตาก็อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นผลพาวเก่านะพี่ไม่รู้ว่า skill มันเปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวเอ่อรีวิวโมเดลให้จบก่อนนะครับ นี่ครับ ผลพาวเก่าผลเพน อ่ะเก็บครับผม ไป ต่อจากผลเพนนะครับผมก็จะเป็นผลนี้ครับผมผลหิมะ นี่นะครับ อุ้ยหนาวอย่างสั่นอะดูทำหน้าดิ ก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ คล้ายๆของเดิมอยู่ อันนี้นะผลหิมะนะครับ โอเคก็มาดูผลต่อไปเลยครับ ต่อจากผลหิมะก็จะเป็นผลนี้ครับผมผลกราวิตี้นะหรือผลแรงโน้มถ่วงนะครับ นี่ ดูออกแนวเหมือนเหมือนอุกกาบาตไหม แต่พวกนี้ก็จะเป็นวงแหวนของดาวนะครับนี่จะเป็นอุกกาบาตรอบๆกราวิตี้นะครับ โอเคเก็บ อ่ะมาดูผลต่อไปนะผู้ชมต่อจากผลกราวิตี้นะครับผมก็จะเป็นผลใหม่อีกหนึ่งผลนะฮะ ก็คือผลมอมแมมเอ้ยไม่ใช่ผลแมมมอสนั่นเองนะฮะ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาของผลแมมมอสเป็นแบบนี้นะเป็นสร้างนะแต่หูเล็กนะครับ งวงก็เล็กงวงก็สั้นแต่อะไรนะแต่งายาวนะครับ งายาวอันนี้ก็เป็นน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งนะเขาให้แลกมานะครับ ที่เอารูปขึ้นหน้าจอให้นะครับ นี่ครับก็เป็นน้องคนนี้นะขอบคุณมากครับผมที่มาแลกกับพี่เนาะ อ่ะแล้วก็ให้ผลช้างพี่มารีวิวโมเดลนะครับ thank you แล้วก็ต่อโกไซมัสคอมสมิดาเซียเซียครับผมขอบคุณเลยตาเลยโอเคก็เก็บผลช้าง ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นผล เอ่อผลโดนะหรือว่าผลโมจินั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ฮะมีน้ำเมือกหยดแปะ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 ด้วยนะครับ เนี่ย หยดติ๋งติ๋งติ๋งเลย ผลโมจิ <laughs> ดูเป็นไงบ้างสวยไหมหรือน่ากลัว สวยแล้วมั้งอ่ะเก็บครับผม มันดูตะมุตะมิขึ้นนะ ดูแบบไม่ค่อยดุดันอ่าอันนี้ก็จะเป็นผลชาโดครับหรือว่าผลเงา อุ้ยเฮ้ยนี่น่ารัก อันนี้น่ารัก บินด้วยอ่ะ <laughs> ยิ้มเลยอ่ะยิ้มตาปิดเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นควันรอบๆตัวอย่างนี้เนาะ พับพับพับ เท่ดีเท่ดีสวยดีนะครับ โอเคก็ผลต่อไปเนาะก็จะเป็นผล เอ่อผลพิษนะครับผม ผลวีนอม มาดูกันน่ากลัวไหมเฮ้ย มันไม่เปลี่ยนนี่ผลพิษอะเหมือนเดิมเป๊ะเลย ใช่ไหมท่านผู้ชม เหมือนของเดิมเป๊ะเลยนี่ครับ เป๊ะๆอันนี้ไม่ได้เปลี่ยน หรือว่าทำโมเดลไว้ทันนะ อ่ะต่อไปนะต่อจากผลพิษนะครับผมก็จะเป็นผล control หรือเราเรียกว่าผลโอเปะนะครับ แล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ยิ้มเป็นแปะยิ้มเลยอ่ะ นี่นะครับ ก็มีเขาเรียกอะไรนะ เอฟเฟกต์ ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมลูกบาศก์นะผมพออยู่รอบๆนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรมากผลนี้ โอเคเก็บ อ่ะก็ไปดูผลต่อไปนะผมก็จะเป็นผล ปิลิตนะครับผมหรือผลบิ๊กมัมนั่นเองนะ แล้วก็ตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะ มันดุกดิกอยู่แล้วไงใช่ไหมมันดุกดิกอยู่แล้วเขาก็เลยไม่เปลี่ยนโมเดลว่าครับ โมเดลเดิม โอเคก็มาดูผลต่อไปท่านผู้ชม ผลมังกร ผลมังกร ผลมังกรก็ไม่เปลี่ยนครับเหมือนเดิมฮะ เปลี่ยนไหมดูตะมุตะมีขึ้นไหมเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันขยับอยู่แล้วนะครับ ขยับดุกดิกดุกดิกอยู่แล้วนะเขาก็เลยไม่เปลี่ยน อ่ะผลเสือท่านผู้ชม อุ้ยผลเสือเปลี่ยนฮะ ผลเสือเปลี่ยน ใช่ปะ แต่เปลี่ยนไม่มากครับเปลี่ยนไม่มาก ยังพอแบบดูเขาเขาไอ้นี่เดิมได้อู้หางเลื้อยเป็นงูเลยท่านผู้ชม หางเลื้อยอย่างกับงูอ่ะก่อนหน้านี้มันจะสะบัดแบบ แข็งๆใช่ไหม วันนี้ยังพริ้วอ่ะ โอเคก็ครบทุกผลแล้วเนาะครบทุกผลนะครับผมที่มีในแบบ Blox Fruits แล้วนะครับก็เป็นโมเดลใหม่นะมีบางผลก็เป็นโมเดลเก่าก็มีนะครับ โอเคเก็บ ก็มีประมาณนี้สำหรับโมเดลผลปีศาจใหม่เนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะน้องๆหลายคนนะที่สงสัยนะครับว่าผลมังกรอ่ะมัน rework หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะมาลองใช้ดูแล้วกันเนาะว่ามัน rework จริงหรือเปล่า อ่ะ ไม่ใช่นี่ผลนี้ พี่ว่าน่าจะยังไม่ rework นะ มาดู skill ครับ skill Z skill X skill Z skill V เกรดยังไม่เตรียม skill V ไม่ได้ skill F ก็เหมือนเดิมนะ รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมอ่ะ ยังไม่ได้ rework นะครับ แปลงร่างก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละ สรุปว่าผลมังกรยังไม่ได้ rework เนาะแล้วก็ผลอะไรอีกผลหนึ่งนะ ผลโอเปะปะ ผลโอเปะใช่ไหมครับ ที่ว่ามันจะ rework อ่ะ <coughs> มาดูกันว่ามัน rework เปล่า กลางรูม โอเปะไม่ได้ rework นะครับ rework ไหมน้องๆดูออกไหม ไม่ได้ rework นะ เหมือนเดิมอ่ะพี่ว่าเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> โอเคมีผลอะไรอีกไหมเออมีผลใหม่นี่ท่านผู้ชมผล rocket พี่ยังไม่ได้รีวิวเลย มารีวิวในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผล rocket ผลมาใหม่ที่มันมาแทนผลกิโลนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill Z นะ อืม ยิงคล้ายๆ missile ออกไปนะครับ มาดู skill Z กันอีกรอบหนึ่ง skill Z โอ้ หยิบ missile ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะแล้วก็ยิง ก็ไม่ไกลมาก อันนี้ก็จะเป็น skill X ครับผม skill X เหมือนเรียก missile ลงมาจากฟ้าเนาะ skill Z นะครับ อ่ะต่อไป skill C ครับ โอ้ทำตัวเองให้เป็น missile แล้วก็พุ่งไปโจมตีครับ skill Z skill X แล้วก็อันนี้เป็น skill F ครับผม โดดขึ้นมาจากพื้นนะแล้วพุ่งพุ่งขึ้นฟ้านะครับกระโดดแบบจากพื้นแบบเร็วมากอ่ะ ก็บินไม่เร็วเท่าไหร่นะ มาใช้คู่กับ skill C ได้ปะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ผล rocket นะครับ มีอะไรอีกไหม ผลอะไรอีกไหม คุ้นๆเหมือนจะมีผลพาวใช่ไหมครับ ผลพาว เปลี่ยนชื่อเป็นผลเพนเนาะ อ่ะมาดูกันนี่นะครับ ก็จะเป็น รูปอุ้งมือหมีอยู่นะครับ skill เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมท่านผู้ชมช่วยพี่ดูหน่อยพี่ว่ามันเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่ได้ rework ไม่ได้อะไรนะครับ มีผลอะไรอีกปะ ผลได้ปะครับ มาดูผลได้กัน rework ปะ เหมือนเดิมไหมครับ ช่วยพี่ดูหน่อย หรือจะเป็นผลได้ที่มัน awake แล้วนะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่พี่จำได้ว่ารู้สึกเหมือนผลนี้มันเพิ่งจะถูก rework ไปปะ ใช่ไหมครับ โอเค น่าจะหมดแล้วท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวนะครับผมโมเดลของผลปีศาจใหม่นะครับผมในคลิปนี้ ก็ขอจบคลิป ก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมมาจบด้วยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย